แต่จังหวะแรกนะทะลุปากบนไปเลยนะปลายปาก กัดปึ๊กเลยผมมองไม่เห็นนะว่ามันกัดโดนเหยื่อหรือเปล่าดูอยู่ตั้งนาน กระส่งแอนแอนโหกระส่งไซส์สวยนะ ดูแผลดูแผลดูแผลกัดปังติดปากเลยตั้งแต่จังหวะแรกนะทะลุปากบนไปเลยนะ verygood กอช้าๆกอช้าๆค่อยๆเขย่าคัน กัดปังติดปากเลยโค้งนี้มีพลาด
เหยื่อปลอม verygood มีไว้ไม่มีเหงา verygood